สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุก สิบล้อดัมเพลาเดียวหน้ายาวนะครับ ช่วงล่างใหญ่เป็นช่วงล่างของมิตซูบิชินะครับช่วงล่างใหญ่เพลาเดียว เครื่องเป็น อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ ดัมยิงหน้านะครับไม่ใช่ดัมยิงหลังรุ่นไม่เก่าจนเกินไปนะครับ เครื่องดีมากๆเลยครับคัสซีก็สวยนะครับ กระบะดำเป็นพื้นเหล็กนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับอันนี้เป็นรถบ้านนะครับไม่ใช่รถเต็นท์นะ คัสซีสวยครับ สภาพพร้อมใช้ ถ้ายังรุ่นสมัยก่อนที่ผ่านมารถตัวนี้ถือว่า ชุดแต่งเต็มนะครับสเตนเลสโครเมียม ตามมุมตาม สถานที่ต่างๆจุดที่ คนสมัยก่อนนิยมแต่งกันนะครับคันนี้มีครบหมดทุกจุดเลยครับ ชุดแต่งเป็นสเตนเลสแท้นะครับไม่เป็นสนิมเลยครับยังสวยๆอยู่ครับ สนใจก็มาดูรถนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอดอนเจดีย์ ย้ำเบอร์โทรเบอร์โทรอีกเที่ยวครับโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า ครับ เป็นกระบะดำนะครับ ขอบคุณที่ชมวิดีโอครับ